คือ
ตัวแทนจากทั่วประเทศตอนนี้มันยื่นหนังสือเกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องกรมบัญชีกลางหรือว่าไงครับเกี่ยวกับ
คือ ทาง กองคลังทั่วประเทศนะครับที่มา ยื่นหนังสือที่สมาคมในวันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องกีฬาแอสซึ่งกีฬาแอสนี่นะครับมันเคยล่มอยู่ครั้งหนึ่งนะครับแล้วทางสมาคมเองนะครับก็ได้มีประกาศให้ นายกทั่วประเทศนะครับไปแจ้งความ บันทึกไว้เป็นหลักฐานว่า ถ้าเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ความผิดของทางหน่วยงานของอบต.แต่เป็นความผิดของทางกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับนะอันนี้เราแจ้งความไปแล้วแล้วเสร็จแล้วทางกรมนี่ก็บอกว่าจะมีการพัฒนากีฬาแอดใหม่ก็เลยทำกีฬาแอด New กีฬาแอดพอทำ New กีฬาแอดอีกครับปัญหาอีกเหมือนเจอเซรามิกรอบที่2ครับวันนี้ทาง คลังทั่วประเทศนะฮะทางบัญชีทั่วประเทศทางนายกทั่วประเทศนะฮะก็เห็นว่า เมื่อมันมีปัญหาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเขาก็มาระบายให้นายกสมาคมฟังว่าเนี่ยเขาทำทั้งมือทำทั้งอะไรไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะต้องปิดบัญชีถ้าปิดบัญชีไม่ได้นะสตง.ก็จะเล่นงานเขานะฮะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เราเข้าใจนะเราได้ส่งให้ทางตัวแทนของสมาคมไปคุยที่กรรมาธิการอีกว่าปัญหาเรื่องตรงนี้กีฬาแอดมันมีปัญหานะ ทางนั้นกรมจะต้อง ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะฮะปิดไม่ลงก็มีความผิด บัญชีหายก็มีความผิดฎีกาหายก็มีความผิดนะแล้วนิวกีฬาแอดนี่ฮะคิดว่ามันจะ ใช้ได้มันจะเสถียรมันก็ไม่เสถียรดังนั้นทางนายกเองนะครับก็คิดว่าจะต้องเป็นตัวแทนของน้องๆทั้งหมดนี่นะครับจะต้องไปคุยกับกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นเมื่อสักครู่นี้นะทางเลขานุการกรมก็โทรมาบอกว่า อย่าเพิ่งให้ทางนี้เข้าไปนะเดี๋ยวจะนัดท่านอธิบดีให้นะคงอาทิตย์หน้านี่ครับก็คงจะเป็นตัวแทนน้องๆครับไปคุยกับอธิบดีนะครับว่าแนวทางที่จะแก้ไขยังไงซึ่งแนวทางทางนี้เขามีแนวทางอยู่2แนวทางแนวทางหนึ่งก็คือว่าเนื่องจากว่ากีฬาแอดนะมันเป็นองค์รวมมันเข้ามา ทั้งหมด 7,000 กว่าแห่งนะเข้ามาใช้ในข้อมูลอันเดียวกันเขาบอกว่าถ้างั้นแยกได้ไหมแยกเป็นเส้นทางแต่ละภาคแต่ละภาคเข้าไปได้ไหมประเด็นที่2ก็คือว่ายกเลิกไปเลยให้ใช้ระบบมือแล้วทางกรมอยากจะรู้ข้อมูลอย่างไรก็เดี๋ยวทางนี้ก็จะส่งข้อมูลไปเองนะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ปัญหาต่างๆเห็นน้องๆที่เข้ามาและที่สำคัญอีกอย่างก็คือว่าเขาพวกบัญชีพวกอะไรต่างๆนะทำไม่ได้หลับไม่ได้นอนและทำยังมีความเสี่ยงอีกเงินความเสี่ยงเขาก็ยังไม่มีอีกนะของป้องกันเขายังมีเสี่ยง ขับรถขยะก็ยังมีเงินความเสี่ยง แต่พวกบัญชีนะถ้าเกิดเขาทำผิดพลาดล่ะเขาต้องโดนอะไรครับ โดนทางวินัยบ้าง โดนสตงบ้าง และอะไรที่จะ เยียวยาให้เขาซึ่งนายกเองในฐานะเป็นนายกสมาคมเนี่ยก็เห็นใจเขาดังนั้นก็จะนำเรื่องนี้นะสองเรื่องนี้นะได้ไปนำเสนอทางกรมเพื่อหาแนวทางแก้ไขต่อไปครับ
ครับผม